ไทยกัมพูชาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะครับในวันนี้ก็เงียบสงบเป็นวันที่2แล้วครับหลังจากการประชุม GBC ที่ผ่านมานะครับขณะที่วันนี้พี่น้องประชาชนได้เดินทางกลับที่พักอาศัยจากศูนย์พักพิงและทยอยเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ วันนี้ก็ผ่านมากว่า 48 ชั่วโมงแล้วครับหลังผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับข้อตกลงหยุดยิง 72 ชั่วโมงซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นได้เห็นพ้องร่วมกันที่จะอำนวยความสะดวกให้พลเรือนในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบสามารถเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาและประกอบอาชีพได้ตามปกติภายในพื้นที่ฝั่งของตนเองโดยคำนึงถึงความปลอดภัยปราศจากการขัดขวางและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับจากการติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดนะครับพบว่าทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังอยู่ในแนวที่มั่นของตนเองไม่มีการยิงและไม่ปรากฏการกระทำที่เป็นการยั่วยุใดๆส่งผลให้สถานการณ์ โดยรวมนะครับเริ่มคลี่คลายและมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็มีรายงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงและชาวบ้านในพื้นที่ได้พบเห็นอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะครับบินลอยลำเหนือแผ่นดินไทยอยู่ครับขณะที่กองทัพภาคที่2ได้ขอความร่วมมือประชาชนที่ประสงค์จะเดินทางกลับภูมิลำเนาให้ปฏิบัติตามแผนและมาตรการที่จังหวัดกำหนดอย่างเคร่งครัดและหากพบวัตถุระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัยในพื้นที่ขอให้รีบแจ้งผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยทหารในพื้นที่หรือโทรแจ้งสายด่วนความมั่นคงกอรมนนะครับ1374ได้ทันทีครับสำหรับบรรยากาศในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ในเช้าวันนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ติดตามพบว่าพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับจากศูนย์พักพิงชั่วคราวเข้าสู่บ้านพักอาศัยของตนเองและบางส่วนก็ได้เดินทางจากจังหวัดที่ตนทำงานอยู่นะครับก็ได้กลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับหนึ่งในชาวบ้านที่ได้เดินทางกลับบ้านนั้นก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวว่าตนและครอบครัวครับต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นเวลากว่า 20 วันแล้วครับกระทั่งมีการตกลงหยุดยิงจึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเพื่อทำความสะอาดและเก็บกวาดข้าวของพร้อมยอมรับว่ารู้สึกคิดถึงบ้านครับโดยโล่งใจที่บ้านของตนเองนั้นไม่ได้รับความเสียหายจากจรวด BM21 ไปฟังเสียงประชาชนครับ
มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าแกดูแลดีไง น้ำห้องน้ำห้องท่าอะไรอาหารการกินก็ดีแต่ยังว่าเราไปอยู่แล้วก็คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านเนาะ
ตอนนี้หลังจากที่เขาลงนามหยุดยิง 72 ชั่วโมง แล้วเรารู้เราทราบข่าวแล้วเราทำไงครับตอนนั้น
ก็ดีใจอ่ะดีใจครับ
ครับ
ดีใจจะได้กลับบ้านอ่ะ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจเขมรอย่างว่าแต่ก็ต้องเสี่ยงว่าเราคิดถึงบ้านไงก็อยากกลับบ้านก็มันก็ปัดกวาดเก็บนู่นเก็บนี่ก่อนเลยเพราะว่ามันดูไม่ได้แหละบ้านดูไม่ได้เพราะเราไปตั้ง20
ถึงบ้าน
กว่าวันเนาะ
ฝุ่นอะไรเต็มไปหมด
คนเต็มไปหมดเลยโชคดีแต่บ้านไม่เป็นไรไม่มีอะไรก็อยากให้มันจบอยากให้มันปกติอ่ะเราก็อยากใช้ชีวิตอย่างปกติอ่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งต้องติดตามกันต่อไปครับว่าหลังจากมาตรการหยุดยิง 72 ชั่วโมงจบลงนั้นจะเป็นอย่างไรช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ